สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการใช้งาน MirrorLink ติดตั้งในรถ CLS สามร้อย นะครับผม ขั้นตอนแรกเลยนะครับ เราต้องมาเลือกช่องเสียงก่อนนะครับผม ให้เลือกมาที่สื่อบันเทิงนะครับ ดันอนาล็อกไปทางซ้ายนะครับผม เลือกไปที่แหล่งสื่อบันเทิง เลือกไปที่ ยู เอส บี aux source นะครับผม พอทำการเลือกช่องเสียงเสร็จแล้วนะครับ กดปุ่มย้อนกลับค้างไว้ประมาณ สอง วินะครับ ภาพจะตัดเป็นตัว Toucher ที่ใช้งานสกรีน MirrorLink นะครับผม ถ้าเป็น iOS นะครับ ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi ก่อนครับ ที่โทรศัพท์นะครับ ตัวของ Wi-Fi จะมีขึ้นโชว์ที่หน้าจอบอกนะครับ แล้วก็กดเชื่อมต่อเข้าไปพอเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ สวิตช์หน้าจอขึ้น เลือกการสะท้อนหน้าจอนะครับ แล้วก็เข้าที่ X-Link โอเค เท่านี้เราก็สะท้อนหน้าจอจากโทรศัพท์ขึ้นไปนะครับ สามารถใช้งาน อ่า YouTube Google ได้ตามปกติเลยตามที่โทรศัพท์สามารถเล่นได้นะครับสามารถเพิ่มลดเสียงได้จากของตัวรถเอง หรือว่าจากโทรศัพท์ก็ได้นะครับ
มามามาเร็ว เออ เดี๋ยวเอ็งเอาของไปวางข้างในเลย
โอเคเดี๋ยวลองใช้งาน
แล้วก็
Google Map ดูนะครับโอเค
ของสดนะ
ใช้ได้ปกติ เอียงหน้าจอ หน้าจอก็จะเต็มจอนะครับผม